Anime Impact คลิปนี้ครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตได้ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนที่คลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการใส่โค้ดกันก่อนดีกว่าครับ โค้ดจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สอง โค้ดนะอ่ะกดวาร์ปไปตรงโค้ดตรงนี้ฟึบโค้ดแรกครับจะเป็นโค้ดเจ้าตัวนี้อ่าใส่ตามผมเลยนะครับผมใส่มาแล้วเราจะได้มาเป็นอู้สามสิบ Miracle Token เลยเหรอ และโค้ดที่สองครับจะเป็นเจ้าโค้ดตัวนี้นะใส่ไปครับอู้ได้มา ยี่สิบ Miracle Token เลยว่ะอ่ะนี่ก็เป็นโค้ดใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดใหม่ทั้งสองโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นะ ในส่วนต่อมาครับจะเป็น unit ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นเซตจาก jujutsu kaisen ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับเอ่อจะมีนานามินะโอ้มีโทจิด้วยว่ะทุกคนแล้วก็จะเป็นของ Gojo นะที่เราเห็นเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของมาฮิโตะนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นเกโทปะใช่ไหมน่าจะเป็นเกโทนะอย่างที่เราเห็นหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาอาจจะมีพวกเอ่อตัวที่เป็น Legendary ไม่สามารถ Evo ได้นะครับนี่ก็เป็นตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาหลักๆนะแล้วก็เดี๋ยวดูตู้ก่อนอู้เป็น Gojo พอดีว่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมลองสุ่มเอา Gojo ดีกว่าครับผมจะใช้เป็นเอ่อ Mega Luck ครับแล้วก็ normal luck นะเผื่อเราได้เอ่อพวก shiny Gojo อย่างนี้นะแล้วก็เรามีเพชรพอด้วยนะครับน่าจะประมาณ สองหมื่น เพชรเพื่อการันตีนะอันนี้ไงเอ่อตัวละครจาก jujutsu kaisen ใช่ปะไอตัวพวกตัว legacy อะไรพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มก่อนสักครู่ครับโอ้ยทุกคนดูนี่ดิผมกดรัวๆได้เลยอะคือแบบไม่ต้องรอ cooldown แล้วอะแล้วผมไม่ได้อะไรดีๆเลยอะ <laughs> ไอสัตว์เดี๋ยวทุกคนผมใช้โชคไปแล้วผมกดรัวๆผมไม่ได้ Gojo เลย what the fuck เราจะหมดไป สองหมื่น แล้วครับ โอ้โหโคตรเกลือ เกลือมาก <laughs> เกลือสุดๆ นี่ผมใช้ Mega Luck กับ normal luck นะ แล้วผมใช้เพชรไปประมาณหมื่นกว่า ผมถึงจะได้ เอ่อ ดูร้านค้าที่ร้านค้ามีอะไรวะ โอเค ผมน่าจะสามารถที่จะ Evo Gojo ได้แล้วนะ เดี๋ยวสักครู่ครับ อืม Gojo ผมขาดแค่กล้วยอันเดียวนะ เรามาดูกันที่ Gojo ครับ Gojo จะมีทั้งหมดอยู่ที่สาม skill นะ จะมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็ beatdown ส่วนมุราสกิมันน่าจะต้อง awaken ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะ craft Gojo ได้นะทุกคน ผมขาดแค่ Yellow Candy อันเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์ม Yellow Candy ก่อน ผมน่าจะ อ่ะ นี่ไง มี Yellow Candy พอดีครับ เดี๋ยวขอฟาร์มสักเกมทุกคน ผมน่าจะ craft Gojo ได้เลยครับ
A few moments later.
เรียบร้อยทุกคนเราหาวัตถุดิบได้ครบแล้ว เราสามารถที่จะ Evo Gojo ได้แล้วครับมาเดี๋ยวเรามา Evo เจ้า Gojo กันเลยวัตถุดิบใช้เยอะมากๆเลยนะ ก็ต้องเล่นประมาณ สองสาม วันเลยถึงจะได้วัตถุดิบเยอะขนาดนี้ครับมาเลยครับอ่าแล้วเราก็จะได้มาเป็นผ้าปิดตาเจ้า Gojo ใช่ไหมเราก็ต้องมา Evo ตรงนี้อีกครับโกจูเราก็จะได้เป็น Gojo six eye นะ มันจะได้ domain extension infinity นะครับผมแล้วก็ออมุราสกินะแล้วก็ limit อะไรสักอย่างอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นท่าใหม่หรือเปล่านะ Evo มาเลย เรียบร้อยครับ ไหนมาดูซิว่า Gojo มันจะสุดหล่อเท่แค่ไหนโอ้นี่ทุกคนท่าประมาณนี้เลยนะครับผมสามท่า Infinity Void อ๋อไอ้ท่านี้มันคือท่าอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ Purple เนี่ยครับผม โอ้แล้วก็ได้นิสัยติดตัวมาด้วยเหรอ Infinity ว่ะ อันนี้น่าจะเอ่อเลือดลดช้าลงหรือเปล่าเดาเอาโอ้แต่ stat มันก็ไม่ได้ค่อยเยอะอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันเลเวลหนึ่งแล้วก็เรายังไม่ได้เอ่อใส่นิสัยให้มันด้วยเดี๋ยวผมมาใส่นิสัยให้มันดีกว่า ผมมีดาวอยู่ ห้าสิบ อันนะครับผมถ้าเป็นไปได้อยากให้ได้ Immortal เหมือนกับเจ้าโกฮังตัวนี้นะ นิสัย Immortal มันจะอยู่ในระดับของเท่าไหร่วะ เอ๊ะทำไมมันปรับให้หน้าจอใหญ่ขึ้นวะเนี่ยทำไมผมไม่เห็น rate drop วะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรครับ รีไปเลย เราจะเอาที่ดีที่สุดนะ โอ้ dragon ทุกคน เราได้ dragon มาครับ เฮ้ย ดี แต่เราไม่รู้ว่า rate drop มันอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่า ผมมองไม่เห็น เดี๋ยวผมย่อจอแป๊บนึง ย่อจอก็มองไม่เห็นครับ ถึงเราจะจอเล็กเราก็มองไม่เห็น แต่มันน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่นี่แหละ นี่ก็คือนิสัยที่เราได้มานะครับผม แล้วก็ต่อไปเอ่อผมจะไป อ๋อ นี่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  เราต้องมารีเอา stat ของมันด้วยนะ ให้ stat มันโหดขึ้นกว่าเดิม โอ้โห ดูดิ มัน B พัดหมดทุกอันเลยอะซึ่งไม่ดีเลยนะครับ ถ้าเป็น เอส เอส นี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าโกฮังผมก็ เอส เอส ของ เอ ที เค เลยนะ แล้วก็เจ้ามินาโตะก็ เอส เอส ของ เอ ที เค นะครับ อ่ะ รีไป โอ้โห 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 เฮ้ย โคตรทุเรศเลยทุกคน stat ทุเรศมากครับ แล้วก็เหลือ premium soul หนึ่งอัน ฟึบสิบสี่อ่ะ ยังพอได้ เดี๋ยวเราไปเก็บเอ่อ premium soul เพื่อมารี stat ใหม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาจากเรื่อง jujutsu kaisen นะครับ ต่อมาครับจะเป็นด่านเนื้อเรื่องอันใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ ก็จะเป็นด่านของ jujutsu kaisen เลยครับ มีอยู่ทั้งหมด หก ด่านนะ ก็แค่นี้น่าจะมีแค่นี้อ้อแล้วก็ อีกหนึ่งอันครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่จะเป็นในส่วนของ raid ซึ่ง raid เจ้าตัวนี้เราไม่สามารถที่จะลงคนเดียวได้นะครับ เราต้องลงกันทั้งหมด ห้า คนถึงจะสามารถลงได้นะ ส่วนวิธีในการไปซื้อบัตรในการลง raid เจ้าตัวนี้นะ เราต้องไปที่ Go Shop ครับ แล้วมาที่ Mix ครับ นี่ raid ticket จะขายอยู่ในราคา ห้าพัน บาทนะทุกคน ทุกคนอยากเห็น skill ทั้งหมดของเจ้า Gojo Six Eye Dragon ตัวนี้ปะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มเวลสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งหมดของเจ้า Gojo Satoru Dragon ตัวนี้กัน ใช้เวลาฟาร์มเกือบวันเลยนะทุกคนกว่าเราจะฟาร์มถึงเลเวลที่ สี่สิบ ได้ครับ ผม auto เอ เอฟ เค ไว้ในโหมดของ Infinity นี่เกือบวันหนึ่งนะยังเลเวลอยู่ที่ สี่สิบ ครับ เกมนี้เป็นเกมที่ฟาร์มนานโคตรๆเลยผมไม่รู้ว่าผมมาติด loop ของเกมที่ใช้เวลาฟาร์มนานแบบนี้ได้อีกยังไงนะ มาเริ่มกันที่การโจมตีแบบปกติครับ Beat Down อ่าจะเป็นการต่อยรัวๆนะครับทุกคน skill ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ skill ของมูราสกินะทุกคนใช้ไปเลย โอ้ยสุดหล่อมันไม่ใช่ทรงผม Gojo เนี่ยใช่ไหม มันไม่ใช่ทรงผม Gojo ว่ะ หรือว่าใช่วะ อ่ามูราสกิแบบหล่อเท่นะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ต่อมาครับทุกคน Limit Raid เหรอใช่ไหมมันอ่านว่า Limit Raid ปะน่าจะใช่ skill ที่สามครับ จะเป็นการยิงสีน้ำเงินออกไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยสีแดงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Beat Down อีกรอบหนึ่งนะครับคือ skill ถ้าใช้ไปแล้วอ่ะมันจะติด cooldown เว้ยเราต้องรอ cooldown มันไม่สามารถที่จะใช้ได้ต่อเนื่องนะ มันไม่ มันไม่ติดประกายทมิฬด้วยว่ะ คือมันจะมีโอกาสที่จะติดประกายทมิฬด้วยนะครับผมเมื่อติดไปนี่มันจะ damage แรงมากยิ่งขึ้นนะ อ่ะ มูราสกิอีกรอบนึง เดี๋ยวเราเร่งเป็นสัก คูณ หนึ่งจุดห้า ไหม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาในการไล่นานนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันคูณ หนึ่งจุดห้า เนาะ และก็ Limit Rate อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ และก็ skill สุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนนั่นก็คือ Infinity Void กลางอาณาเขตพรมแดนไร้มาดนะ ใช้ไปเลย อันนี้แบบคูณสองนะครับ อะไรเนี่ย Gojo จะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ แล้วก็จะมีเอ่อ บวกอัตราในการหลบหลีกอีก หกสิบ นะครับ อ๋อ โอ้โอ้อย่างนี้นี่เองก็คือกลางอาณาเขตศัตรูก็จะโดน damage นะครับ แล้วก็จะเพิ่มอัตราในการหลบหลีกให้ตัวเองอีก หกสิบ นะ ก็ประมาณนี้ skill ทั้งหมดของ Gojo ซาโตรุในร่างของ Six Eye และก็ยังไม่หมดครับทุกคนคือเมื่อวานเนี้ยผมได้กดไปดูอ๋อตัวละครที่ผมจะ Evo ตัวถัดไปใช่ไหม แต่พอผมกดดูเว้ยทุกคน มันขึ้นอย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะ Evo Gojo ซาโตรุไปอีกร่างได้นะ คือ วัดนี่มัน Gojo กลายเป็นตัวอ๋อ secret นะเนี่ย จาก Gojo ในร่างของ Mythic จะกลายเป็น secret ครับ แล้วก็ไอเทมในการ Evo เนี่ยจะเป็นเอ่อที่เราพูดของว่าเป็นของ เกรดโทแต่จริงๆไม่ใช่นะ แล้วดูวัตถุดิบในการ craft ครับ ใช้วัตถุดิบเยอะมากๆเลย Blue Candy ใช้ตั้ง ห้าสิบ กว่าอัน Orange Candy อีก สี่สิบ นะครับ แล้วก็ Pink Candy อีก สามสิบ ใช้เยอะมากๆเลยนะ น่าจะอีกประมาณวันหนึ่งผมถึงจะสามารถฟาร์มได้หมด เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราฟาร์มเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยนะ
The next day.
เมื่อวานแค่ผมทำ Gojo ร่างสองไปแล้ววันนี้ผมก็เก็บวัตถุดิบครบเป็นที่เรียบร้อยครับ เราสามารถที่จะ Evo Gojo ไปขั้น สาม ได้แล้วนะครับผมวัตถุดิบใช้โคตรเยอะเลยทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้เยอะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรา craft ไปเลยครับเจ้าลูกบาศก์สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับผมแล้วก็มา craft เป็น Gojo ร่าง Showdown ครับ Evo ไปไม่มีเอฟเฟกอะไรทั้งสิ้นเราได้มาเป็น สาม Soul Ticket หนึ่ง Premium Soul นะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat ของเจ้า Gojo กันดีกว่า อู้ อย่าบอกนะว่ารีเวลใหม่เมื่อกี้ผมเพิ่งเก็บ <laughs> ผมเพิ่งเก็บเลเวลได้หกสิบทุกคนผมต้องไปเก็บเลเวลใหม่อีกแล้วครับ ทำไมมันดูเหนื่อยๆวะเนี่ยไอ้ Gojo ตัวนี้ และเรามาดูกันที่ stat โอ้โห stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะนี่ผมอุตส่าห์ Evo ไปสามขั้นนะ ผมยังได้แค่ A plus B A ครับ น่าจะต้องรีหน่อยวะทุกคนให้ได้ว่าพวก เอส เอส อะไรอย่างเงี้ย อืม คือแบบถ้าแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ คือเราอุตส่าห์ Evo ไปถึง สามขั้นเลยนะ โอ้ น่าจะ ได้ อู้ อันนี้ก็โอเคนะผมว่า เพราะว่ามันเป็น A บวกของ เอ ที เค ครับ แล้วก็ A ลบของ Defense ส่วนเลือด อืม ผมมี Premium Soul แค่ สอง เองอะผมไม่เสี่ยงที่จะสุ่มละกันปะเดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งหมดของเจ้า Gojo ร่าง Showdown ตัวนี้กันดีกว่าครับ โคตรหล่อเท่เลยทุกคน มา มาดูกันที่ skill การโจมตีของเจ้า Gojo Showdown กัน การโจมตีแบบปกติครับ อืม ไม่ได้ต่างอะไรกับการโจมตีแบบ Gojo Six Eye เลยนะ ต่างกันแค่จะมีประกายทามินเข้ามานะครับผม แล้วก็ประกายทามินเนี่ยจะค่อนข้างที่จะติดถี่มากๆเลยนะอ่ะ skill ต่อมาครับ Maximum Outpush Blue เหรอ ใช่ไหม เป็น skill อะไรอะ อ๋อ โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว มันคือ skill หมุน แค่นี้เหรอทุกคนทำไมมันมาอยู่ในส่วนของไอ้เจ้า เขาเรียกว่าอะไรวะ โกโจโชดาวะอ่ะการโจมตีแบบปกติอีกรอบนึงครับ เนี่ยดูเดี๋ย ทุกคนดูนี่ดิ ติดประกายทมิฬบ่อยมากเลยนะครับอ่ะการโจมตีถัดมา Ultimate Void ก็เป็นกลางการอาณาเขตเหมือนเดิมใช่ไหม ก็ไม่น่ามีอะไรแตกต่างนะครับผม สถานะที่ได้ก็ปกติเลยนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะ โอ้นี่ไงทุกคน ติด stun ครับ แล้วก็ติดเลือดออกด้วยนะ แล้วก็ติดพิษด้วยนะ โอ้ย เดี๋ยวติดทุกอย่างเลยเออ อ่ะ Maximum Outpush Blue อีกรอบนึง จัดมา Gojo ที่เห็น damage น้อยขนาดนี้เพราะว่ามันเลเวลหนึ่งนะครับ เอา damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ และสุดท้ายท้ายสุดครับนั่นก็คือ Horror Purple สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Horror Purple สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอวะ ไหนมันเป็น skill ยังไงขอดูหน่อยสิ โอ้ มันคือโกโจนุครับ
Twilight.
มันคือนุกโกโจ
Nine ropes, polarized light, crow and declaration, between front and back.
ไม่ใช่ มันไม่ใช่โกโจนุก โอ้ โกโจ เชี่ย โคตรเท่เลย โอ้ รอไปอีกห้า turn ครับ ว่าแล้วทำไมมันเท่ขนาดนี้ เดี๋ยวเรารอดูโกโจนุกอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวขอมันวน turn ก่อน โกโจนุกอีกรอบนึงครับ ไม่ใช่โกโจนุกดิ มันเป็นเอ่อ Purple สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหมือนโกโจนุกจังเลยอ่ะ คืออยากให้เป็นโกโจนุกนะ เนี่ยดูดิโคตรเท่ โอ้ย มันสุดหล่อจริงๆ Twilight Eye of Wisdom Nine Love โอ้ย พูดอะไรไม่รู้เยอะแยะ อ่านไม่ถูก เชี่ย โอ้โห เชี่ย โคตรเท่ โอ้โห เท่จริงๆครับสำหรับเจ้าโกโจตัวนี้นะ ใครที่ยังไม่รู้จะทำตัวอะไรดี ผมแนะนำให้สุ่มหาเจ้าโกโจเป็นตัวแรกก็ได้นะ แล้วก็ทำ Evo มันไปถึงขั้นสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งแล้วก็เท่พอสมควรนะสำหรับเจ้าโกโจตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย